ครัวเตยหอมสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับอาหารตามสั่งง่ายๆ by ครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนไปดูกันเลยครับสำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำจริงขายจริงกับเมนูของเราเหมือนเดิมครับวันนี้ลูกค้าออเดอร์มา2กล่องครับเป็นเมนูผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าครับ1กล่องใส่หมูสับกับอีก1กล่องใส่ไก่สับและก็ใส่ไข่เจียวทั้ง2กล่องครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ไม่ชอบเผ็ดครับเอารสชาติปกติครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำได้เลยครับอันดับแรกเราไปปอกไข่เยี่ยวม้ากันก่อนครับ2กล่องแล้วก็ใส่ไข่เยี่ยวม้า2ฟองครับทอดทีเดียวเลยครับมีข้อแนะนำอยู่อย่างหนึ่งครับสำหรับไข่เยี่ยวม้าครับขอให้เป็นไข่เยี่ยวม้าเก่านะครับเนื้อไข่จะแข็งไม่เละหลังจากที่เราปอกไข่เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกระทะทอดไข่ได้เลยครับใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยนะครับอย่าใส่เยอะในระหว่างนี้เราไปเตรียมไก่สับกับหมูสับของเราไว้รอได้เลยครับสำหรับไก่สับและหมูสับของเราเราจะใช้ประมาณ50กรัมครับต่อ1กล่องให้เพื่อนๆเตรียมไว้ในจานเดียวกันเลยครับเพื่อให้ง่ายในเวลาที่เราผัดหลังจากที่เราได้หมูกับไก่แล้วเราไปดูไข่เยี่ยวม้าของเราได้เลยครับสำหรับการทอดไข่เยี่ยวม้านะครับให้เพื่อนๆยีไข่เยี่ยวม้าของเราให้แตกเป็นชิ้นนะครับประมาณสัก8ชิ้นก็ได้ครับแล้วแต่อย่าให้ถึงขั้นเละนะครับเพราะเวลาผัดออกมาแล้วจะดูไม่น่าทานเมื่อไข่ของเราสุกดีแล้วก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อนครับเสร็จแล้วเราค่อยไปทำขั้นตอนต่อไปครับมาถึงขั้นตอนนี้ให้ผู้ช่วยผมตักข้าวไว้รอได้เลยครับ2กล่องครับข้าวที่ใส่จะน้ำหนักประมาณ100กรัมครับสำหรับขั้นตอนการทำไข่เจียวผมขอผ่านนะครับพอรู้ว่าเพื่อนๆคงทำเป็นกันอยู่แล้วเราไปสู่ขั้นตอนของการผัดได้เลยครับอันดับแรกครับเปิดไฟตั้งกระทะครับใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยครับขั้นตอนนี้เราจะผัดไก่ก่อนครับใส่ไก่ของเราลงไปผัดได้เลยครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีครับก่อนที่เราจะมาปรุงกันพอไก่ของเราสุกดีแล้วก็มาเริ่มปรุงกันได้เลยครับอันดับแรกครับใส่พริกขี้หนูครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับตามด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะครับชูรสครึ่งช้อนชาครับแล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนชาครับสุดท้ายใส่ซีอิ๊วดำครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับสำหรับเมนูผัดกระเพราครับถ้าไม่จำเป็นอย่าใส่น้ำครับแต่ถ้าแห้งเกินไปก็ใส่ได้นิดนึงครับหลังจากที่เราผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ใบกระเพราแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าของเราลงไปผัดได้เลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือรสจัดรสไม่จัดก็จัดได้ตามสบายเลยครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับเปิดไฟให้แรงผัดให้เร็วครับแล้วก็จัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับสำหรับเมนูแบบนี้ใช้เวลาไม่นานครับขายได้ทุกวันอยู่แล้วครับมีคนสั่งแน่นอนเราไปจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยเป็น1กล่องครับเหลืออีก1กล่องครับเราไปลุยกันเลยครับสำหรับกล่องที่2ครับเป็นเมนูผัดกระเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับครับอันดับแรกครับใส่หมูสับของเราลงไปผัดได้เลยครับขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกับผัดกระเพราไก่สับไข่เยี่ยวม้าอยู่แล้วครับรวนหมูของเราให้สุกครับแล้วเราค่อยมาปรุงกันทีหลังครับขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 2-3 นาทีครับหลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงกันได้เลยครับอันดับแรกครับใส่พริกขี้หนูครับลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครับตามด้วยซอสหอยนางรมครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับแล้วก็น้ำตาลกับชูรสครับประมาณอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะครับให้เพื่อนๆผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับใช้เวลาไม่นานครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ใบกระเพราแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าได้เลยครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเปิดไฟขึ้นให้แรงเลยครับใช้เวลาผัดไม่นานครับเป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยครับอันดับต่อไปเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆพอจะทำตามเมนูนี้ได้ไหมครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ลากตัวเองลงน้ำไปสิ รู้